มื้อนี้วาดกับมาขายแก้วมังกรคือเก่าเหมือนเดิมแล้วเนาะจ้านะคะ นี่ล่ะนะคะอยุแผงตรงนี้ล่ะนะคะ ผู้ใดสนใจกะมาหาได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เบิดไปแล้วรถหนึงนะคะรถที่สอง เบิดไปแล้วรถหนึงค่ะรถคันสีส้มเบิดไปแล้วนะคะ แล้วนี่เหลือเหลือรถคันสีแดงนะคะ รถคันสีแดงกันนี่ค่ะบกไปประมาณนี้นะคะ อ่ามื้อนี้ตัดสองคันนะคะกำลังขึ้นไปอีกนะคะกำลังขึ้นไปอีก สองคันนะคะ แล้วก็แม่ค้าเข้าไปอีกสองคันนะคะ ผู้ใดที่สนใจนะคะก็ทักหาวาดได้เลยเด้อค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวสินค้าจะเบิดนะคะ อ่าเหลือบ่หลายค่ะ ประมาณอยู่ในไฮกะคร่าวๆประมาณสามตันนะคะ เพราะว่ามันตัดหลายเที่ยวหลายรอบแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนทุกทุกท่านค่ะนะคะ นี่นะจ้า มาเบิงมาเบิงอยู่ร้านได้เด้อค่ะ ก็จะมีลูกหลายลูกดีลูกร้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะคัดออกนะคะ อันนี้อันนี้รวมมาก่อนนะคะ แต่ว่าอยู่ในเข่งนะคะ นี่อยู่ในเข่งประมาณนี้นะคะ นี่ในเข่งในเข่งตรงนี้วาดคัดออกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเสียนะคะ ลูกลายน่าเกลียดนะคะ ลายน่าเกลียดอันถ้านั่นนะคะ อันนั้นจะเป็นงามเบอร์งามนะคะพื้นหนึ่งสองสามนะคะ อ่าสี่ หน่อยๆแทบจะบ่มีนะคะสี่หาจะอยู่อีกเข่งหนึงนะคะแล้วก็เป็นลายน่าเกลียดแบบนี้นะจ๊ะนี่นี่ลายน่าเกลียดแบบนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจมาเบิ่งอยู่ร้านใดนะคะ นี่ว่ากำลังคัดใส่เข่งนะคะ อันนี้ก็เป็นรวมนะคะ มื้อนี้สามรอบนะคะ วันนี้ตัดสามเที่ยวแล้วก็ดันลูกค้าเข้าไปอยู่นั่นสองคนแล้วนะคะสองคันรถแล้วก็อ่าอีกคันหนึ่งกำลังจะตามมานะคะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีบ่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เน้นโทรเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เน้นโทรนะคะ เพราะว่าวัดทำแก้วลงหลังหรือทำแก้วอยู่ว่าบ่มีเวลาตอบแชทนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เน้นโทรสอบถามรายละเอียดก่อนได้ไม่เอาไม่เป็นไรนะคะ โทรมาถามก่อนได้นะคะ อ่า เพราะว่า อ่านี่แหละค่ะ ซื้อขายกันนะคะนี่ ถามรายละเอียดกันได้นะคะ นี่เบอร์เบอร์นี่ว่าวัดคัดไส้แล้วนะจ๊ะนี่ นะคะ วัดไส้แล้วเดี๋ยววัดจะกินข้าวแล้ววัดจะคัดอีกเทื่อนึงนะคะ เบิดไปแล้วรถคันสีส้มเบิดแล้วนะคะอันนี้คันสีแดงก็กำลังจะเบิดนะคะทยอยทยอยออกแล้วก็พ่อบ้านกับคนงานกำลังขึ้นไปตัดอยู่นะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ